DELTA ขึ้นแรงต่อเนื่อง ยังไร้วี่แววติด Cash SET ห้าสิบ Insights ส่องทิศทาง S ห้าสิบ Z ยี่สิบห้า ผ่านเลนส์ Data และ เอ ไอ DELTA พาทัวร์ขึ้นแรงต่อเนื่อง ไร้วี่แววติด Cash ทุก หนึ่ง บาทเท่ากับ หนึ่ง จุด พบกับ Data Checkpoint เหตุการณ์สำคัญวันก่อนค่ะ ราคา Break เทรนขาลงรอบ หนึ่ง เดือน และ DELTA ยังเป็นตัวหลักดึงดัชนีขึ้น แต่เริ่มมีสัญญาณเตือนจากตลาดแล้ว เกิด Bearish Divergence ทางเทคนิคมี Gap ล่างรอปิดที่ แปดร้อยยี่สิบ ต่างชาติกลับมาซื้อหุ้นหลักพันล้าน และ Long S ห้าสิบ Futures หนักเลยค่ะ ภาพรวมแนวโน้มวันนี้นะคะ เดินหน้าเข้าสู่เทรนขาขึ้นระยะสั้นที่ชัดเจนขึ้น หลัง Break เทรนไลน์ขาลง โดยมีด่านทดสอบสำคัญที่ แปดร้อยสี่สิบ พร้อมเกิด Divergence หากผ่านได้ในช่วงชั่วโมงแรกตอนเช้าก็ลุ้นไปต่อเต็มตัวค่ะ มุมมอง Bullish Plan ยืดเหนือ แปดร้อยสามสิบหก ล้าง Divergence ลุ้น test แนวต้านที่ แปดร้อยสี่สิบ แปดร้อยสี่สิบสอง มุมมอง Bearish Plan ถูกเทขายทำกำไรระยะสั้น หลุด แปดร้อยสามสิบสอง เสี่ยงพักฐานลงที่ แปดร้อยสามสิบแปด แปดร้อยสามสิบห้า และ Sideway Plan นะคะ แกว่งในกรอบ แปดร้อยสามสิบสอง ถึง แปดร้อยสี่สิบ เพื่อพักฐานสะสมแรงใหม่ค่ะ โซนราคาสำคัญวันนี้นะคะ แนวรับ แปดร้อยสามสิบแปด ถึง แปดร้อยสามสิบสอง มีด้วยกัน หก จุดร่วม และแนวต้าน แปดร้อยสี่สิบ ถึง แปดร้อยสี่สิบสอง มี หก จุดร่วมค่ะ สรุปแล้วนะคะ ตลาดก็ยังขับเคลื่อนด้วยหุ้นเพียงตัวเดียวอย่างชัดเจนค่ะ แม้บรรยากาศจะชวนให้ขึ้นต่อ แต่ก็ต้องระวังอย่างใกล้ชิดตั้งคำสั่ง stop loss เอาไว้ทุกครั้งนะคะ เพราะถ้าตลาด action เมื่อไหร่ก็อาจ panic ฉับพลันค่ะ ไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญ แจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ผ่าน Alert Signal ในห้อง วี ไอ พี ฟรี พร้อมแผนเทรดจากแอดมินด้วยเทคนิคกว่า สี่สิบ สัญญาณ สนใจในคอมเมนต์ค่ะ